เขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีปักกิ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในอี้จวง มีการจัดพื้นที่ทดลองรถไร้คนขับ ที่ควบคุมด้วยระบบคลาวด์เป็นแห่งแรกของโลก โดยมีรถไร้คนขับหลายร้อยคันถูกนำมาทดลองวิ่ง ด้วยเทคโนโลยี Big data และ AI รถไร้คนขับสามารถจดจำป้ายถนนโดยอัตโนมัติ หลีกเลี่ยงคนเดินเท้าและสิ่งกีดขวางได้อย่างดี ซึ่งเขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีปักกิ่ง ได้พัฒนาโครงข่ายอัจฉริยะ ยานพาหนะ ถนนและคลาวด์ ให้ครอบคลุมจุดตัดมาตรฐาน สามร้อยยี่สิบเก้า แห่ง ถนนในเมืองระยะทางกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และทางด่วนอีก สิบ กิโลเมตร
在亦庄这一块，我们投放了三百多辆车，已经在
หัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีไร้คนขับบอกว่า
在运营和测试。
ในอี้จวง
到
มีการทดสอบรถไร้คนขับวันละกว่าสามร้อยคัน
今年的八月份的时候，我们已经有一百超过一百万。
อย่างรถส่งของไร้คนขับที่วิ่งส่งพัสดุในเขตชุมชน จะถูกควบคุมด้วยเรดาร์และเซ็นเซอร์ ขณะที่ลูกค้าก็จะได้รับข้อความจากบริษัทเมื่อรถส่งของกำลังจะมาถึง และสามารถรับพัสดุได้ด้วยการใส่รหัส ผู้ใช้บริการบอกว่ามันสะดวกมากที่สามารถรับของได้ตลอดเวลา และวิธีการรับก็ง่ายมาก ข้อมูลจากการวิจัยตลาดณเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมาระบุว่า มีบริษัทกว่า แปดพัน บริษัทที่ขอจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับการขับขี่อัตโนมัติในจีน
进这个无接触去配送。
โดยมีการขอจดสิทธิบัตรทั้งหมด สี่หมื่นหกร้อยแปดสิบสอง รายการ ซึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พันสิบแปด รายการที่ได้รับการจดสิทธิบัตร